เปิดหน้าเนี่ย เปิดหน้าเนี่ย พ่อใหญ่หม่ำสองพี่น้องข่อย พ่อใหญ่หม่ำสองเพิ่นขายไอ้ขายไอติมขายขายไอศกรีม อยู่นี่มาสิเกือบสิบปีแล้วนะ นะขายอยู่นี่เกือบสิบปีแล้วหันมาให้คักๆเนี่ยพ่อใหญ่หม่ำคักๆนะนะนะนี่อีกผู้หนึ่งค่ะนะคะนะ คือพ่อใหญ่หม่ำค่ะนะคะ หารถคลิปลงกัน เนาะ โอ้ยตากแดด นะ <laughs> โอ้ยทำไมมันร้อนจังเลยอ่ะพี่พ่ออีเมียข่อย เนี่ย นะเรามาสุเมอสุเวนนะคะ ผู้ใดสิคือไอ้เมื่อนึงกะว่าอยู่ตำรวจอยู่ไอ้อิหยังเกาะ อยู่ไอ้บุรีรัมย์ อยู่บุรีรัมย์หรืออยู่ อยู่บุรีรัมย์อยู่อิหยังนี่ล่ะ หาเอาให้มันครบนาทีกัน นะ เว้าเนี่ยสวัสดีครับ